สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า วางแผน 11 ตาเดินนะครับก็ จะเป็นการวางแผนนะครับ ที่แยบยลหน่อยนะครับเพื่อนๆนะฮะก็ ลองไปดูนะครับวางแผนยังไงนะครับผมเอาชื่อนะฮะแต่ชื่อเรื่องตรงนี้มาจากซีรีส์ของ หนังนะครับหรือเป็นซีรีส์ของฝรั่งนะครับเป็นหมากรุกสากลนะครับเพราะว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งนะเขาสอนลูกศิษย์ว่าการวางแผนเนี่ย เราจะต้องนะวางแผนให้ได้11ตาเดินนะครับก็ผมก็ไม่รู้นะครับผมจะเดินได้หรือเปล่านะครับผมก็เอาชื่อซีรีส์เขามาลองตั้งดูนะฮะแล้วก็มันจะมีช่วงเกมอยู่นะฮะที่ปลายกระดานนะมันจะมีอยู่แต้มแต้มหนึ่งนะครับก็คือมันต้องคิดให้ได้ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆนะ เราอยู่กันในแอปไทยเชดดูเอลเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะ ช่างยันสีดำนะครับโดนฝังสูงอีกแล้วนะครับ คุณเฮ่นะครับ นะเป็นสีขาวนะครับโอ้โหแต้มนี้เขาไม่เสริมนะไม่เสริมเบี้ยสูงนะครับก็ แทงเบี้ยตัวนี้นะ สกัดแล้วก็ไปหวังละลายนะครับละลายเบี้ยนะละลายเบี้ยเขาออกด้วยนะครับ ก็เอาเบี้ยริมนะกินเข้าในนะครับ ตาม step นะครับตาม step ของเบี้ยนอกเบี้ยในเลยนะครับแต้มนี้นะแล้วก็ แต้มนี้ก็ใช้ม้ากลางปีกไปนะม้ากลางปีกไปนะจับเบี้ยเขาด้วยนะจับ2ด้วยนะครับโอ้ เขากินนะฮะเขาเอา เบี้ยความกินหงายเข้ามานะครับ แต้มนี้นะฮะก็ ถ้าเราเอาม้ากินนะครับ นะมันก็ได้นะครับแต่ผมว่าเอาโคนกินขึ้นไปดีกว่านะครับได้พื้นที่ในการเดินนะครับเขาถอยนะครับถอยกลับก็เสริมเบี้ยเข้าไปนะครับ เสริมเบี้ยเข้าไปเขาใช้โคนขึ้นมา ตำแหน่งนี้นะครับ โอ้โหหมากยังไม่ได้ทันเปิดเลยนะครับเพื่อนๆนะ กินกันไปตุบตับตุบตับเลยนะครับ แต้มนี้ก็แทงเบี้ยนะเอ้ยแทงเม็ดนะครับแทงเม็ด อ๋อให้เม็ดอยู่ไม่ได้ เอาเขากินตัดเข้ามาผมก็กินตัดเข้าไปนะครับโอ้โหเปิดฉากมานี่ใส่กันก่อนเลยนะครับ แต้มนี้นะเพื่อนๆครับผมว่าเห็นนะเราได้เปรียบนะได้เปรียบเรื่องเม็ดนะครับ ผมไม่เอาแล้วสูงนะครับผมกินเม็ดเข้าไปก่อนแล้วครับแต้มนี้นะฮะ กินกวบเข้าไป นะครับเอาใช้อะไรกินอ๋อก็ใช้โคนนะหลบครับหลบขุนหลบขุนอยู่ไม่ได้นะไม่เอาแล้วเบี้ยสูงนะครับเอาเปรียบเม็ดตวงก็ยังดีนะครับนะหมากรุก ไม่ต้องเอาเยอะนะเอา เขาเอาเรือมากดโคนเรานะครับขาดโคนขาด แต้มนี้นะก็ลองไว้ เขาใช้ม้ามาตรงไหนอ๋อม้ามายังไม่มีอะไร ยังไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ก็เอาเม็ดขึ้นไป เขาโดดม้ามาจับไหมโอ้เขาไม่มาจับอีกเอาไม่มาจับ จะลงมาแทงม้าแล้วหรือเปล่าเอ้ยแต้มนี้ไม่ได้แล้วครับ ผมว่าต้องเสริมนะเสริมกำลังพลขึ้นไป นะมันมีตำแหน่งม้าตำแหน่งโคนเข้ามาได้นะครับเพื่อนๆนะแต่ก็ ผมก็ยังไม่น่ากลัวนะผมยังไม่กลัวนะครับ เพราะว่าเราขึ้นได้สูงกว่าเขาแล้วนะครับ ตัวเราขึ้นเตรียมพร้อมอ่ะเราพร้อมแล้วนะครับ นะ แต้มตรงนี้ ก็ แปรกระบวนยังไงดีครับเนี่ยเอาเม็ดขึ้นไปอ้าวเม็ดขึ้นไปเขากินไหมม้าเรามีผูก2ตัวโคนด้วยอ๋อยังไม่เป็นไรครับเพื่อนๆนะ คือเรื่องเอาเม็ดขึ้นไปจะแทงม้านะฮะไปยืนค้ำสูงไว้นะครับเขาก็จะเดินยากแต้มนี้ก็ตามที่คิดครับแทงม้าเข้าไปอีกโอ้โห ได้ฝังสูงได้เม็ดยืนสูงแต้มนี้นะครับเพื่อนๆอ้าว เขามาจับปากจับสองไม่เป็นไรครับจับสองให้เขากินไป โอ้เขาไม่กินนะเขาโดดม้าออกมาริมกระดานเขาจะทำอะไรเราเนี่ย ก็คงยังไม่มีอะไรเนาะ เรือมากดไว้กดโคนไว้ โอ้ตำแหน่งนี้เขาเตรียมจะซ้อนนะซ้อนเรือนะ ผมเอาออกก่อนละลายออกก่อนเอาเขากินมา เราก็ต้องเอาโคนกินแล้วครับแต้มนี้นะ ก็ยังไม่มีอะไรขาดเพื่อนๆนะ เราก็เอาโคนกินเข้าไป นะครับ โอ้โหคนก็ขึ้นมาใช้ไม่ได้เรือยังใช้ไม่ได้ใช้อีกลำนึงเอา เขาแทงม้ามาแต้มนี้นะครับเพื่อนๆ ผมดูแล้วนะจะโดดหนี ไม่เอาไม่หนีดีกว่านะฮะไฟกับเขาเลยนะครับเพราะว่าผมวางแผนไว้แล้วนะครับ11ตาเดินนะครับเพื่อนๆลองไปคิดเอาเอง <laughs> จะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมก็ว่ามันก็ได้หลายนะฮะคือเอาโคนขึ้นไปเอาเม็ดแทงลุกกิน เรือเอาม้ากินโคนลุกโอ้โหมันยุ่งยิ่งไปหมดเลยนะเอาผมทิ้งม้าให้กินเลยเขากินเอากินตอนแรกผมจะเอาโคนกินแทงลุกกินเรือก่อนแทงลุกติดไหมถ้าติดเรากินปุ๊บเปิดลุกเขากินเม็ดเราเอาม้า เอาโคนกินม้าลุกโอ้โหเพื่อนๆนะครับแล้วก็ลุกสอดไส้โอ้โหมันประมาณนั้นนะครับมันเลยครับแต้มนี้นะครับ เป็นยังไงครับกินม้าผมไปแล้ว นะ โอ้โหถึงกับหยุดเลยครับเพื่อนๆนะ สงสัยนะครับ นะ เนี่ยผมวางแผนนะถึงไหมครับเพื่อนๆครับ11ตาเดินนะก็เอาหนังนะเอาชื่อซีรีส์เขามาตั้งนะครับเพื่อนๆนะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคิดพยายามคิดเยอะๆนะมองให้ไกลๆนะครับเราจะได้มีไอเดียในการทำนะครับอาจจะถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะครับ ก็ขอให้ คิดนะฮะ ให้มันมากมายนะฮะแล้วก็จินตนาการไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะฮะแต้มนี้ ถึงกับ หยุดเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ คุณเฮนะครับหยุดไปเลยนะครับช็อกไปเลยนะครับแต้มนี้นะครับ ดูแล้วนะคุณเฮก็คงจะ ถอดใจไหมเนี่ยเพราะโดนกินเรือนะครับแล้วก็จะโดนกินไม้อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะ ฮะ เอาโห อ้าว หลุดไปแล้วครับเพื่อนๆนะฮะสงสัยจะยอมนะครับเพื่อนๆนะครับ เอาวันนี้เดี๋ยวมันมีอีกเกมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผม แถมให้อีกเกมนะครับ ก็มาเดี๋ยวมาต่อกันนะครับเป็นเกมที่2ของวันนี้นะครับ จับคู่มาเจอกับคุณชัยไผ่ตันนะครับเรียกคุณชัยแล้วกันนะครับ ก็นะคุณชัยก็ยังมีเรตติ้งอยู่น้อยหน่อยนะครับนะ ก็เพื่อนๆลองชมดูนะครับ นะถ้าเดินผิดพลาดก็โดนทั้งกระดานนะครับเพื่อนๆนะคอยดูนะครับ ก็น้องเขายังอาจจะไม่ค่อยชำนาญไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ก็อยากจะมาให้เพื่อนๆลองศึกษาดูนะครับว่าตำแหน่งแบบนี้นะครับผมเคยบอกเพื่อนๆแล้วนะฮะเป็นยังไงครับนะฮะ คือแต้มอย่างแบบนี้นะเจอกันบ่อยมากนะครับ เขายังฝังสูงมายังไม่ทันนะฮะแล้วก็ถอยกลับไปนะครับ เขาถอยกลับไปแต้มนี้นะครับ ช่างยันก็ รักษาเบี้ยสูงไว้ก่อนนะครับนะผมจะรักษาเบี้ยสูงไว้ก่อนเขากินตัดนะครับนะ ผมก็ต้องกินนะ เอาอะไรกินดีม้าหรือเบี้ยดีนะครับ นะเพื่อนๆลองจินตนาการไปด้วยนะครับ เราจะเดินอะไรนะครับตามที่ความคิดเหมือนกับผมไหมอะไรประมาณนี้นะครับเขาแทงม้าก็กลับมาแล้วครับ อ้าวกลับมา ก็ เบี้ยสูงเราก็ยังค้ำเขาอยู่นะครับเขาขึ้นยากนะครับเห็นไหมทั้งม้าทั้งโคนทั้งเรือนะครับด้านขวามือติดไปหมดเลยนะครับโดนเบี้ยสูงตัวนี้ เม็ดจริงๆนะเม็ดแต้มนี้ต้องขายนะครับเพื่อนๆนะแต่เขาไม่ขายนะครับ เขาเดินขุนหลบนะครับก็กินตัดเข้าไปเลยนะครับ นะเดี๋ยวผมก็จะพยายามเดินเป็นม้ากลางปีกนะไปจับ2นะครับซึ่งมันจะเสียอีกนะครับนะพอจับ2เสียอีก โอ้โห นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมาผูกได้นะครับนะ ม้าก็ผูกไม่ได้เรือก็ติดนะครับ นะเดินไปเดินมาก็ติดติดขัดขัดนะครับ แต่นี้ก็ หลบด้านขวามืออีกแล้วนะครับนะ ช่างยันก็ กินฟรีเข้าไปครับอีกหนึ่งตัว นะครับ เขาม้ากินแล้วก็กินม้าเอาม้ากินไปนะครับ เขาเรือมากดไหมเอาเรือมากดนะก็เม็ดผูกได้ไหมเอาเม็ดผูกดีกว่านะครับ เอาเม็ดผูกเข้าไป นะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นโคนขึ้นขุนไปนะครับเพื่อนๆนะ เดิน เขาเดินเบี้ยนะครับแล้วก็ขึ้นขุนไปนะครับ นะ คือพื้นที่เขาไม่มีพื้นที่ในการเล่นเห็นไหมฮะมันติดไอ้เม็ดตัวเดียวนะครับบางทีเราก็ต้องยอมละลาย ขายทิ้งมันไปนะครับ แต่นี้ก็ใช้เรือมากด เบี้ยนะครับผมก็ไม่ให้ยังไม่ให้กินนะครับยังไม่ให้กินนะฮะ เบี้ยก็เรียกว่าเบี้ยตัวเก่งนะครับ เบี้ยสูงตัวเก่งนะฮะ เสริมเข้าไปอีก โอ้โห เขาใช้โคนขึ้นมา ผมก็ โคนขึ้นไปนะครับ เขาถอยเรือก็ เสริมโคนเข้าไปอีกครับ โจมตีอยู่ตรงกลางนะประมาณอยู่ที่ center นะครับนะ ฮะคู่ต่อสู้ก็จะเดินอึดอัดเดินยากนะครับต่อไปแล้วก็จะใช้เรือใช้ ม้าหมุนนะ ก็ได้อะไรก็ได้โอ้โห เพราะด้านขวาเขาไม่ได้ใช้เลยนะครับเพื่อนๆนะ เดินผิดตัวหนึ่งนะครับบางครั้งเนี่ยก็ เสียทั้งกระดานนะครับมันติดขัดกันไปหมดนะพัวพันกันไปหมดนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่า มันเหมือนว่าขัดขาตัวเองนะครับ ก็เรือไปกดโคนไว้นะครับ แบบนี้อีกแล้ว แบบนี้เรือเขาขาดด้านหลังเห็นไหมครับเพื่อนๆเขาแทงนะลอยเลยนะครับแต้มนี้ลอยแบบนี้ก็กินโคนนะ มันก็ต้องกินโคนใช่ไหมครับนะ กินโคนเข้าไปอีกโอ้โห กินโคนลุกเข้าไปนะครับแต้มนี้ต่อเรือเรายังไม่กินนะครับเพราะตีลุกก่อนก็ได้ไหมเอาเรือตีลุกก่อนก็ได้นะครับกินก็ได้นะครับแต่แต้มนี้เอาเรือตีลุกก่อนนะครับ นะพอตีลุกก่อนเราเอาเรือกินเราเอามาตีลุกได้เบี้ยดังขวาอีกโอ้โหเพื่อนๆครับมันวุ่นวายกันนะครับ ก็คงจะ ยับ ตีเข้าไปอีกใช่ไหม เอาถ้าเขามาติดคงมาติดได้ไหมถ้าเขามาติดไม่ดีเปิดลุกอีกเปิดลุกกินอะไรได้ไหม ลองดูนะครับเปิดลุกเข้าไปอีกโอ้โห เอาไปอย่างนั้นก็ตีลุกเข้าไปอีกโอ้โหเขาพลาดนะครับพลาดเอาเรือตีลุกเข้าไปอีก เอาปิด เอาเรือกินเรือกินไม่ได้เรือกินไม่ได้ม้าเขาอยู่เบี้ยกินหงายเข้าไป โอ้โห เอาม้าขึ้นมาเอาโคนปั๊มเข้าไปอีกแบบนี้ก็เสียหมดนะครับเพื่อนๆครับ ก็น้องก็คงจะนะครับน่าจะยอมแพ้นะครับแต้มนี้นะครับ ก็ยอมแพ้ไปจริงๆครับเพื่อนๆครับ ช่างยันก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ นะฮะในการพากย์นะครับของช่างยันนะฮะเพื่อให้เกิดความสนุกความบันเทิงนะครับเพื่อนๆนะครับไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นอย่างใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วนะครับ ช่วยคอมเมนต์นะครับสนุกสนานไหมนะครับมาบอกกันด้วยนะครับวันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย